ทุกคนครับ ผมมีข่าวร้ายจะมาบอก ผมไม่ได้จ้องหน้าจอหนึ่งสัปดาห์อีกรอบ <laughs> แย่มากอะ แต่แต่ จะทำไงอะก็ไปเถอะ เติมอีก Speedy Boots คือไอ้ตรงเนี้ย ผมขอบอกอะไรไว้ก่อนนะครับ ไอ้แคมป์ตรงเนี้ยคือแคมป์ สุดท้ายที่เพื่อนเพื่อนในห้องผมรวมกลุ่มกันเล่น เขาไม่ผ่าน ใช่ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ เขาไม่ผ่าน เขาไปถึงถ้ำน้ำแข็งแล้วเขาก็กรีดซึ่งผมคิดว่าถ้ำน้ำแข็งมันจะอยู่ใน อี พี นี้นะ พอไปถึงตรงนั้น เขาก็กรีดมันจะมีทางแยกเป็นสองทาง ที่ผมยอมสปอยได้แบบนี้เพราะว่า เพราะว่ามันถึง อี พี นี้เอาติดมันถึง อี พี นี้แน่นอนนะครับ ไอ้ถ้ำน้ำแข็งที่ว่ามันคือ อี พี นี้แน่นอนนะครับ โหซึ่งก็ ผมจะผ่านได้ไหมอ่ะ แต่ไหนๆมันก็จะถึง อี พี นี้นะ สปอยไว้เลยแล้วกันนะครับ มันจะมีทางซ้ายกับทางขวา ทางซ้ายอ่ะ โดดยากมากคือ ไม่ไม่ต้องไปแหละดีแล้ว ส่วนทางขวาผมคิดว่าง่ายกว่านะ ทางซ้ายมันโดดไปแล้วตายนะครับ เพื่อนผมแยกเป็นสองกลุ่มมีห้าคนอ่ะ กลุ่มนึงเลือกไป ทางซ้ายสองคน กลุ่มอีกสามคนเลือกไปทางขวา ผมจำได้ ชื่อแม่เพื่อนตอนปสามผมยังจำได้เลย อะ ผม ไอ มันจะมีแบบที่ผมคิดใช่ไหม แป๊บหนึ่ง ใช่ มันคือพายนั่งเรือนะครับ พายเรือที่ไม่มีแอนิเมชัน แล้วมันจะมีที่เติมน้ำ แต่คือหลังจากไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้แล้วมันคืออะไร ผมมาดูเพื่อนเล่นตอนแคมป์นี้นะครับ แคมป์แรกๆผมก็ไม่รู้เรื่องนะ เพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะเขาแนะนำให้ผมมาลองเล่นดู ว่าผมต้องผ่านได้ แต่ผมคิดว่าผมผ่านไม่ได้ คือไม่มีใครผ่านในตรงนั้นอ่ะ แล้วเราคิดว่าผมจะผ่านไหมอ่ะ ก็คิดดู ที่ผมคิดก็คือผมไม่ผ่านนะครับ คือเรือมันจะไม่มีแอนิเมชันแบบนี้นะครับ ถามว่าลงน้ำตายไหมไม่ตายนะ มันก็จะมีค่าออกซิเจนนะครับ มันไม่ได้หนาวตายเดี๋ยวผมจะใช้เรือให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งเรื่องก็จะช้าๆนี้นี่แหละนะครับ ส่วนทางข้างหลังผมไม่รู้ว่ามีอะไร แต่ถ้าอยากรู้ก็ลองไปกันเองนะครับ ผมทิ้งลิงก์แมพไว้ใต้คลิปแล้ว เพื่อนเพื่อนสนิทผมคนคนเดียวที่หลังจากมหนึ่งเขาแนะนำมา ผมเล่นแบบนี้ครับ ผมไม่ชอบเพื่อนเยอะ จะเรียก introvert มันก็ใช่แหละ คือเพื่อนเยอะผมไม่ชอบ เพราะว่ามันวุ่นวายนะครับ ใครที่แบบเป็น extrovert ก็คงจะไม่เข้าใจแบบนี้นะครับ แต่ผมจะไม่เล่าเรื่องของเขาเยอะแล้วกัน เพราะนี่ไม่ใช่รายการเล่าเรื่องเพื่อนนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็นั่งข้างเขานะอยู่นะครับ โอ้ซึ่งเปิดเทอมปีนี้ก็มสามแล้ว เขาบอกว่าจะเรียนโรงเรียนเดิมด้วยนะ ก็ดีแล้ว ก็หวังว่าจะอยู่ห้องเดียวกับเขา ไม่ไม่ใช่ถ้ำนี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะเป็นน้ำแข็งเกาะทั้งถ้ำเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ คือมันมันใกล้แล้วนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งอะที่เพื่อนผมคนหนึ่งตาย ซึ่งในตรงนั้นอะผมจะต้องขอ ขอ ขอแบบจริงๆเลยนะครับ ขอโกง เขา เขาตายแล้ว เพื่อนทุกคนก็ต้องมารอเขาไปอะ นั่นแหละครับ เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะ ต้องมารอเขาไปให้ได้อะ รอมาเขามาใหม่ก็ต้องใช้เวลาประมาณห้านาทีอะ ก็คิดดูแล้วกันนะครับ ว่ามันนานขนาดไหน เดี๋ยวผมบอกว่ามันคือตรงไหน เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่ถึง ผมไม่กล้าลงน้ำ ไม่มีใครตกน้ำตายนะ แต่มันไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้คือหมาจิ้งจอก ซึ่งมันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะ อ่ะ ยังไม่ใช่ตอน ยังไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ยังนะ ตรง ตรงนี้ก็ ตรงนี้ถามว่ามันโกงได้ไหม ก็เหมือนจะโกงได้ แต่มันไม่ใช่นะครับ คือเกมเนี้ยมันไม่ใช่แบบ Expedition Antarctica นะครับ ที่แบบ คือพื้นลื่นๆนะ เข้า เข้าใจว่ามัน ถ้าเกมเขาเซตมาให้ลื่นก็คือจบเลยนะครับ เพราะรองเท้ามันไม่มี Speedy Boot หรอ มันก็แค่เพิ่มความเร็ว โอ้ ขอ ขออนุญาตโกงนะครับ เพราะไอ้ตรงนี้เพื่อน เพื่อนผมโดนมาแล้ว ถ้าใครอยากลองเล่นจริงๆดูก็มาเล่นกันได้นะครับ แต่ไอ้อีกจุดหนึ่งเนี่ยผมโกงไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าถึงแล้วนั่นแหละ <laughs> จุด จุดที่ทำให้เกิดเสียงกรี๊ด ไอ้ถ้ำนี้นี่แหละ ถ้ำที่เพื่อนผมรักนะครับ ก็ฉายาถ้ำที่เพื่อนผมรัก ถ้ำที่ ถ้ำแห่งเสียง เสียงกรี๊ด ถ้ำแห่งเสียงกรีดร้องน่ากลัวมาก โอ้ ไม่ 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 ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ อย่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ยังไม่ถึง มันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึง ตรงนี้เหรอ ไม่นะครับ ไม่ใช่ ถึงตรงนี้มันจะสั่นก็เหอะ อุ้ย อุ้ย แต่ว่ามันคือตรงนี้ ผมมาให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ตกไป เห็นไหมตรงนี้มั้ย ครับ ข้างล่างนี้ครับ ตายนะครับ ตกไปแล้วดูมันสั่นแบบนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งผมคิดว่าง่ายกว่านะ แต่คือมันจะเป็นจุดที่กระโดดแล้วหัวติดนะครับ ไอ้จุดตรงนี้ตกไปไม่ตายนะ แต่คือ ชิปล็อกไว้ก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย ยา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 หยุด หยุด รอด นะครับ รอด โอ้โอ้ รอด รอด เฮ้ย ผมผ่านจุดที่เพื่อนผม ผ่านไม่ได้แล้ว โอ้ รอดได้ไง ผมรอดได้ไงอ่ะ มีเพนกวินด้วย เฮ้ย อันนี้ผมไม่คิดว่าผมรอดจากจุดนี้ได้ นี่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยนะ <laughs> แต่ดีแล้ว คือถ้าผมไปตรงไอ้ทางซ้ายน่าจะตายนะครับ ทางซ้ายไม่รอดนะ อะ อืม ไอ้ ไอ้ตรงนี้ต้องอ้อมนะครับ มันเดินตรงๆไม่ได้ ผมจำไอ้พื้นแบบนี้ได้นะ มัน มันเป็นพื้นที่ผมก็ไม่ค่อยอยากจำหรอก เพื่อนผมโดนมาแล้ว ถ้าตายทีก็จบนะ เฮ้ย เก้านาที มาถึงตรงนี้แล้วเหรอ โอ้ เบสแคมป์สาม หลังจากนี้ผมจะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะครับ แต่ที่รู้ๆ จ้องหน้าจอเอาไว้ แล้วก็จบคลิปนี้ จ้องหน้าจอไว้หนึ่งสัปดาห์ ของจริงไม่มีการหลอกแล้ว